สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งทุกๆคนนะคะสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครนะคะ ได้ขอใช้ Canva Premium นะคะ ฟรีให้กับบุคลากรของกรุงเทพมหานครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือคุณครูนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าใช้ Canva แบบ Premium แบบฟรีๆนะคะ โดยใช้อีเมลของบุคลากรที่สำนักการศึกษาแจกให้นั่นเองค่ะ ซึ่งมีขั้นตอนที่แตกต่างกันจากการล็อกอินทั่วๆไปยังไง ไปลองดูกันค่ะ
คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการล็อกอินนะคะ เข้าใช้ Canva Pro นะคะ เพื่อการศึกษาได้นะคะ ด้วยอีเมลของสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครที่ให้เรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกๆคนต้องเข้าสู่เว็บไซต์ของ Canva ค่ะ จะ search ที่ปุ่ม search หรือพิมพ์ canva dot com ที่ address bar ก็ได้นะคะ ตามที่ทุกๆคนถนัดได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของ Canva เรียบร้อยนะคะ ก็คลิกเข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นให้ทุกๆคนนะคะ เลือกดำเนินการต่อด้วยบัญชีอื่นนะคะ จากนั้นเลือกสมัครใช้งานด้วยอีเมลที่ทำงานของคุณค่ะ จากนั้นก็พิมพ์อีเมลได้เลยค่ะสำหรับนักเรียนนะคะ โรงเรียนตั้งพิรุณธรรม format ก็จะเป็น ที ที เอส ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเลขทะเบียนของนักเรียนนะคะ ตัวเลข สี่ หลักนี้ก็คือเลขทะเบียนของนักเรียนนั่นเองค่ะ ตามด้วยเครื่องหมาย at sign ค่ะ แล้วก็ edu นะคะ และ dot bangkok นะคะ เรากรุงเทพมหานครนะคะ ก็ dot go นะคะ government นะคะ dot th นะคะ จากนั้นคลิกดำเนินการต่อได้เลยค่ะ พอมาถึงหน้าต่างนี้นะคะ ให้ทุกๆคนนะคะ คลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ด้วย เอส เอส โอ ค่ะ รอสักครู่ค่ะ คราวนี้มาเลือกบัญชีนะคะ ค่ะ บัญชีที่เราล็อกอินเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ เราล็อกอินด้วย ที ที เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ at edu dot bangkok dot go dot th ก็เลือกบัญชีที่ถูกต้องเลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้วิธีการสังเกตนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ ด้านบนนะคะ จะมีชื่อโรงเรียนก็คือโรงเรียนตั้งพิรุณธรรม ตามด้วยชื่อของเรานั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกๆคนก็สามารถใช้ Canva Pro นะคะ เพื่อการศึกษาได้แบบฟรีๆนะคะ ก็จะมีเทมเพลตพรีเมียมมาให้เลือกใช้อย่างจุใจกันเลยทีเดียวนะคะ คราวนี้ลองมาเช็คดูนะคะว่า เอ๊ะ เราทำอะไรได้บ้างนะคะ ลองคลิกสร้างดีไซน์ค่ะ อะ ลองดูนะคะ อา มีเทมเพลตที่หลากหลายนะคะ มาให้เลือกใช้แบบพรีเมียมพรีเมียมกันเลยทีเดียวนะคะ คราวนี้เรามาลองใช้ Canva Pro เพื่อการศึกษานะคะ ลองดูนะคะ สมมติว่าเด็กๆจะต้องออกแบบ Portfolio นะคะ เราที่ปุ่ม Home นะคะของ Canva นะคะ ปุ่ม Search นะคะ พิมพ์คำว่า Portfolio หรือแฟ้มสะสมงานก็ได้นะคะเด็กๆ คราวนี้สังเกตนะคะเด็กๆ อ่า แต่เดิมเนี่ยนะคะ เครื่องหมายตรงนี้นะคะ เครื่องหมายหมวก ปริญญาเนี่ยนะคะ แล้วก็มี edu นะคะ แต่เดิมก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายมงกุฎนะคะ แล้วก็มีคำว่า Pro เนาะ แต่ตอนนี้นะคะ ได้เปลี่ยนเป็น edu เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะนักเรียนลองดูนะคะว่านักเรียนจะเลือกใช้เทมเพลตไหนนะคะ เพื่อออกแบบ Portfolio ส่งคุณครูนะคะ สมมุตินะคะว่าเด็กๆชอบแบบนี้เนาะอืม เรียบร้อยค่ะ สังเกตเครื่องหมายนะคะ edu แบบนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถใช้งานได้เลย สมมุติว่าเด็กๆชอบดีไซน์นี้นะคะ ก็ปรับแต่งเทมเพลตนี้ได้เลยค่ะ ขอให้สนุกกับการออกแบบนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนคอนเทนต์ เปลี่ยนรูปภาพนะคะ ให้เป็นงานของเราได้เลยค่ะ ด้วยเทมเพลตแบบพรีเมียมจาก Canva Pro ค่ะ ขอให้สนุกกับการออกแบบ แล้วส่งงานมาอวดกันนะคะ สวัสดีค่ะ